เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ รถอเนกประสงค์ครับปี 2010 Chevrolet Optra ขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางได้ทั้งครอบครัวขนของก็ได้เยอะนั่งก็สบายครับ เก๋งแวน 2 ตอน 49,000 บาทเท่านั้นเอง ขับเที่ยวขับใช้งานสบายๆ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ไม่มีปัญหาแอร์หนาวเลยทีเดียว ช่วงล่างแน่นเลี้ยวสุดไม่ดัง เล่มเอกสารครบ ห้องโดยสารกว้างขวางครับ พื้นที่เก็บสัมภาระเยอะ ใส่ของได้เยอะเลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆ เครื่อง Ecotec ครับ ประหยัดน้ำมัน 1.6 นะครับ ปี 2010 49,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่นครปฐม เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เล่มเอกสารมีครบนะครับ ภาษี 66 ครับ ภาษีขาดเข้าไปต่อตอนโอนได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ